สวัสดีจ้า มากินส้มตำบ้านแม่บี ตำแตงกินอิ่มแล้ว ไม่ได้ถ่ายหรอกตอนกิน คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้กัน คุยเรื่องอะไรทางเมืองไทย ต้นกระชายแตกหนอเลี้ยว จะเข้าหน้าร้อนแล้ว เอ้ยเข้าหน้าหนาวแล้วพูดผิด ไปรับมากิน พรุงโม ต้นผลไม้หลานมันขึ้นปีนหักกิ่งย้อยลงมาเลย เนี่ย ลูกฝรั่งเมืองนอก แพรอน ปีนี้แม่บีไม่ทำอะไรเลย ผักเผือกก็ไม่ได้ปลูกปล่อย ดู ปิดประตูใส่บีฮารอนหลกผลไม้อยู่กับบ้านไม่กิน มักซื้อกัน ไม่เก็บ แต่เป็นพินก็เก็บใส่ตู้แข็งไว้กิน เย็นๆพี่ก็เก็บไปแล้วเนี่ยเก็บไปแล้ว เก็บไปมั่งแล้วฮารอน เดี๋ยวปีหน้าจะมาเก็บเอ๊ะเดี๋ยวทำมอไซค์ซ่อมเสร็จแล้วถ้ามันยังไม่ร่วงหมด ก็จะมาเก็บ ไปแช่แข็งไว้ ไว้กิน ปั่นเออหมดแล้วไม่มีอะไร เออ ปิดโหลด
ยายจะไปด้วยไหม
เออ ไปกับไป
ไปเคย่าน่ะ
เออแอปเปิ้ลไม่มีคนกิน บ้านนี้ผลไม้เยอะ แต่ว่ามันไม่กินกัน มักซื้อเดี๋ยวจะไปละ